ค่ะตอนนี้หลาย ๆ พื้นที่ก็ยังคงประสบภัยหนาวอยู่นะคะอย่างเช่นที่จังหวัดลำพูนค่ะ
ใช่ครับ
ก็ได้มีการไปมอบผ้าห่มกันหนาวและสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนตำบลบ้านธินะคะ
อืม
เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยหนาวค่ะ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนางปนัดดานวรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดจำนวน สองร้อย ผืน เครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชนในพื้นที่ของอำเภอบ้านธิ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน พร้อมมอบอุปกรณ์การเรียนเสื้อกันหนาว ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน ให้แก่เด็กๆนักเรียน โรงเรียนวัดบ้านธิจำนวน ยี่สิบ ชุดค่ะ ก็สร้างรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่เด็กๆนักเรียนที่มาร่วมรับมอบในครั้งนี้ด้วย
ครับนอกจากนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็ได้เน้นย้ำเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับก็บอกว่าพี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะแล้วก็ขอให้ประชาชนได้รับรู้ข่าวสารจากส่วนราชการอย่างต่อเนื่องที่สำคัญก็ควรที่จะดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ป้องกันอย่างถูกวิธีพร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อลดความเสี่ยงในการป่วยที่รุนแรงถ้าเกิดว่าติดเชื้อเนี่ยนะครับก็เป็นการร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่แก่คนในหมู่บ้านชุมชนในจังหวัดลำพูนด้วยนะครับน้องๆก็ดีอกดีใจนะครับ
ค่ะ
ได้รับของแจกของรางวัลด้วยนะครับ
ได้รับอุปกรณ์การเรียนใหม่ๆในปีใหม่
อืม